สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับนะวันนี้จะพามาชมนะครับ10 อันดับราคาพระปี 2547 จนมาถึงทุกวันนี้ปี 2568 ผ่านไป 21 ปี ราคาเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยครับนี่ก็เป็น 10 อันดับตัวอย่างนะครับที่ผมได้ทำการสำรวจนะครับและนำมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมแต่ก็ยังมีพระอีกหลากหลายนะครับที่มีราคาทั้งขึ้นทั้งลงบ้างนะครับวันนี้จะยกตัวอย่างมา 10 อันดับว่ามีพระอะไรบ้างถ้าเก็บไว้ตั้งแต่ปี 2547 จนถึงปี 2568 ราคาเมื่อก่อนกับตอนนี้ต่างกันยังไงต้องกราบขอบพระคุณนะครับหนังสือคเนศพรนะครับฉบับพระเครื่องนะครับนะฉบับที่ 158 นะครับประจำเดือนมกราปี 2547 นะครับนะเป็นแหล่งข้อมูลในการอ้างอิงราคานะครับนะวันนี้ต้องขออนุญาตมาเปรียบเทียบกับราคาปัจจุบันเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ อันดับที่1นะครับนะอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเขียววัดหลงมนนะครับ2513นะครับนะจากในหนังสือนะครับเมื่อปี 2547นะครับสมัยก่อนพร้อมเลี่ยมทองนะครับนะองค์หนึ่งประมาณ 30,000 บาทนะครับนะเมื่อปี 2547 นะครับมาปัจจุบันนี้นะครับนะต่อให้เป็นบล็อกธรรมดาหรือบล็อกนิยมนะครับนะจะให้2บี้3แบนนะครับสวยๆนะครับนะเหรียญเปล่าๆก็อยู่หลายๆหมื่นถึงหลักแสนนะครับคร่าวๆนะครับประมาณนะครับ 70,000 ถึง 100,000 นะครับนะอยู่ที่ความสวยและอยู่ที่บล็อกนะครับนะราคาก็อยู่ที่ความพอใจด้วยบางคนก็ตีกว่าไปเลยนะครับถ้าพระสวยและเป็นบล็อกนิยมนะครับนะ อันดับที่2นะครับนี่ก็เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับอันดับต้นๆของจังหวัด อยุธยาเลยนะครับนะอันนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับนะเหรียญหล่อโบราณรุ่นนี้นะครับนะตอนปี 2547 นะครับนะสวยๆนะครับนะพร้อมเลี่ยมทองด้วยนะครับราคาแค่ 18,000 บาทนะครับนะสมัยก่อนทองก็อาจจะทำไม่กี่พันนะครับ 3-4 พันเมื่อก่อนนะครับนะตอนราคาทองยังไม่แพงแต่ถ้ามาปัจจุบันนะครับนะเฉพาะพระเปล่าๆนะครับนะ 50,000 ถึง 100,000 บาทนะครับนะและอยู่ที่ความสวยอยู่ที่ความพอใจด้วยนะครับนะเล้งราคานี้นะครับ ต่อมาครับอันดับที่3ครับผมอินโดจีนพิมพ์ต้อนะครับนะอันนี้จะเป็นพิมพ์ที่บวยที่สุดนะครับนะพิมพ์ต้อต่อโค้ดนะครับสมัยก่อนเมื่อตอนปี 2547 นะครับองค์หนึ่งก็ประมาณ 7,000 บาทนะครับตามในหนังสือนะครับนะมีหลายราคา 4,000 บาท 5,000 บาทบ้างนี่คือราคาที่ผมเคยสอบถามนะครับรุ่นพี่ที่เป็นเซียนสมัยก่อนนะครับนะแกก็บอกว่าสมัยก่อนอินโดจีนถูกมากนะครับบางคนบอกเคยเล่นตั้งแต่พิมพ์ต้อองค์หนึ่ง 2,000 3,000 หรือพันกว่าบาทก็ยังเคยเจอนะครับนะแต่ปัจจุบันนะครับสวยๆนะครับพิมพ์ต้อต่อโค้ดนะครับต้องมีนะครับเฉพาะพระก็ 15,000 บาทจนถึง 20,000 บาทอยู่ที่ความสวยเลยนะครับนะ ต่อมาครับผมอันดับที่4ครับผมอันนี้ก็เป็นสุดยอดพระอันดับ1ของจังหวัดระยองนะครับนะนี่ก็คือพระขุนแผนผงพายกุมารหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่พิมพ์เล็กเนื้อชมพูนะครับนะแบบในหนังสือนี้นะครับมีพร้อมเลี่ยมทองนะครับสมัยก่อนนะครับนะราคาพร้อมเลี่ยมทองอยู่ที่ 38,000 บาทอ่ะตีเลี่ยมทองแพงๆหน่อยสัก 5-6,000 ก็ได้อ่ะนะครับพระก็เปล่าๆก็อยู่ประมาณ 33,000 บาทแต่ถ้ามาปัจจุบันปี 2568 นะครับนะถ้าใครยังเก็บพระองค์นี้ไว้อยู่นะครับต้องมีนะครับหลักแสนเลยนะครับนะอยู่ที่ความพอใจเลยครับเพราะว่าขุนแผนผงพายกุมารปู่ทิมนะครับก็ถือว่าเป็นพระขุนแผนอันดับ1ของจังหวัดระยองเลยนะครับนะยิ่งถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่ทาทองเป็นเนื้อพิเศษหายากว่ากันว่าองค์หนึ่งหลักล้านเลยนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นพระเมืองเศรษฐกิจแห่งจังหวัดระยองนะครับและเป็นพระยอดนิยมอมตะตลอดกาลเลยนะครับนะครับอันดับที่5นี่ครับก็เป็นพระหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับองค์สมัยก่อนนะครับปี 2547 นะครับนะเป็นพิมพ์ไก่ต๊อกนะครับนะรู้สึกว่าจะมีเลี่ยมทองด้วยนะครับองค์นี้นะครับนะครับเมื่อก่อนองค์หนึ่งอยู่ประมาณ 15,000 บาทนะครับนะปัจจุบันนะครับพิมพ์ไก่ต๊อกนะครับถ้าสวยๆไม่ผ่านการใช้นะครับองค์หนึ่งหมื่นปลายๆถึงหลักแสนเลยนะครับบางคนตีสวยๆจริงๆคนตีหลักแสนเลยแล้วกันนะครับนะครับหลวงพ่อปานก็เป็นพระเนื้อดินนะครับนะที่ราคานะครับพุ่งกระโดดในปัจจุบันนะครับยิ่งสวยๆก็ยิ่งแพงนะครับนะยิ่งถ้าเป็นชั่วโมงก่อนโอ้โหราคาขึ้นมากนะครับถ้าย้อนกลับไปนะครับไม่ต้อง21ปีแล้วใครที่ซื้อเมื่อ10ปีที่แล้วนะครับ ยังกำไรท่วมเลยนะครับนะครับอันนี้ผ่านมา21ปีโอ้โหล้นหลามเลยนะครับหลวงพ่อปานวัดบางนมโค อันดับที่6นะครับนี่ก็เป็นพระนิรันตรายนะครับนะถือว่าเป็นพระนะครับที่คนไทยนะครับนิยมห้อยและมีกันแทบทุกบ้านนะครับนะเขาเรียกว่า แขวนปู่ทวดแล้วไม่ตายโหงนะครับนะอันนี้ก็เป็นเลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่ทวดปี 2508 นะครับนะใครจะไปคิดนะครับตอนปี 2547 เหรียญเลื่อนปี 2508 นะครับนะเขียนราคาจำหน่ายให้เช่าบูชานะครับหน้าหนังสือนะครับแค่ 13,000 บาท ถ้าใครเก็บปัจจุบันนี้นะครับเหรียญเลื่อนนะครับผ่าปากนะครับพูดง่ายๆเรียกว่าเหรียญผ่าปาก สวยๆนะครับนะถ้าเป็นอัปปาก้านะครับไม่ชุบนะเหรียญหนึ่งหลายๆแสนถึงหลักแสนกลางๆเลยนะครับนะบางคนตีโดดเลยนะครับหลายๆแสนต้องมีเป็นพระที่ให้หมุนเวียนเยอะมีแยกหลากหลายบล็อกทำให้มีจำนวนการซื้อขาย demand supply การหมุนเวียนมีเปรียบเทียบความสวยไม่สวยมีพระหลากหลายสภาพก็ทำให้เกิดการหมุนเวียนราคาก็ขยับขึ้นไปตามสภาพนะครับนะ อันดับที่ 7 ก็อยู่กับเหรียญหลวงปู่ทวดเหมือนกันครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญพุทธซ้อนหลวงปู่ทวดนะครับปี 2509 เนื้ออัปปาก้าเปลือยนะครับนะสมัยก่อนไม่น่าเชื่อก็แทบจะเท่ากับเหรียญเลื่อนเลยนะครับนะครับตอนปี 2547 นะครับเหรียญพุทธซ้อนปี 09 นะครับเหรียญหนึ่งนะครับ 7,500 บาทนะครับปี 2568 ถ้ามาปัจจุบันสวยๆก็อยู่ประมาณ 30,000 ถึง 50,000 บาทอยู่ที่ความสวยเลยนะครับนะและยิ่งถ้าเป็นตัดนิยมตัดนูนนะครับเวลาหยิบหน้าเหรียญเข้าหาเรานะครับช่วงประมาณ 4 โมงถึง 5 โมงเย็นจะมีรอยตัดนูนๆถ้าเป็นรอยตัดนูนๆก็จะได้รับความนิยม เพิ่มไปอีกนะครับราคาก็จะเพิ่มไปอีกนะครับนะ ต่อมาครับอันดับที่ 8 ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นพระเกจิใหม่มาแรงนะครับนะอันนี้ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะครับปี 2532 หลวงปู่ดู่วัดสแกปลุกเสกนะครับนะเหรียญรุ่นนี้นะครับตอนปี 2547 นะครับนะพร้อมเลี่ยมทองนะครับนะ ขายกันเหรียญ 5,000 บาทนะครับพร้อมเลี่ยมทองทองก็อยู่ประมาณสัก 3,000 อ่ะพระตีประมาณสัก 2,000 พระเปล่าๆแต่ถ้ามาปัจจุบันนะครับปี 2568 นะครับนะสวยๆเหรียญหนึ่งนะครับก็ประมาณหมื่นกว่าบาทจนถึง 20,000 อยู่ที่ความสวยยิ่งถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับหลายๆหมื่นถึงหลักแสนเลยนะครับนะใครเก็บพระบูดูเมื่อ 21 ปีที่แล้วหรือเก็บย้อนไปเมื่อ 10 ปีที่แล้วนะครับโอ้โหกำไรท่วมเลยนะครับนะช่วงนี้ราคาพระถือว่าเป็นพระเกจิที่มาแรงเลยนะครับนะ ต่อมาครับอันดับที่ 9 ครับอันนี้ก็เป็นเหรียญเสมาชินราชอินโดจีนปี 2485 นะครับนะเหรียญรุ่นนี้นะครับนะเมื่อปี 2547 นะครับนะก็ขายกันอยู่ประมาณเหรียญ 3,500 บาทในหนังสือนะครับเมื่อก่อนก็ 2,000 3,000 มีแยกอยู่ 2 บล็อกอะขีดอะจุดนะครับปัจจุบันสวยๆเหรียญหนึ่งก็ประมาณ 15,000 บาทจนถึง 20,000 บาทอยู่ที่ความสวยนะครับนะ ต่อมาครับผมอันดับสุดท้ายเลยนะครับนะปิดตากนกข้างหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับถ้าย้อนกลับไปเมื่อ 2-3 ปี 4 ปีที่แล้วนะครับนะเกจิที่นะครับเด็กวัยรุ่นมีการซื้อขายมากที่สุดและเป็นพระเกจิที่นะครับมีราคา พุ่งสูงมากที่สุดนะครับไม่พูดถึงไม่ได้เลยหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับนี่ก็เป็นพระอีกหนึ่งในตัวอย่างนะครับนะเมื่อย้อนกลับไปตอนปี 2547 นะครับปิดตากนกข้างพร้อมเลี่ยมทองนะครับนะอยู่ที่ราคา 8,000 บาทนะครับปัจจุบันนะครับกนกข้างถ้าสวยจริงๆนะครับนะหมื่นปลายๆถึงหลักแสนเลยนะครับนะแล้วก็มีแยกด้วยนะมีตะกรุดทองคำคู่นั้นโอ้โหนั้นแพงไปเลยนะครับนะโดดไปเลยตะกรุดเงินคู่กับตะกรุดทองก็องค์หนึ่งหลักหลายๆแสนนะครับนะครับไม่มีตะกรุดมีตะกรุด2ดอกก็มีนะครับนะก็ราคาถือว่าเป็นพระที่มาแรงมากๆนะครับนะยิ่งเก็บนานราคายิ่งเพิ่มแต่ ต้องบอกก่อนว่านะครับก็ยังมีพระอีกบางรุ่นเป็นหลายรุ่นนะครับนะที่อาจจะลงบ้างหรืออาจจะไม่ขึ้นอาจจะเท่าเดิม หรือบางองค์อาจจะขึ้นบ้างนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับสภาวะเศรษฐกิจนะครับ อยู่ที่ความนิยมกระแสในช่วงนั้นๆด้วย แต่ใด ๆ ก็ตามนะครับนะการเก็บพระผมก็อยากให้ทุกท่านนะครับ เก็บพระอย่างมีความสุขนะครับนะชอบศรัทธาองค์ไหน มีความเชื่อนะครับนะชอบในพุทธศิลป์นะครับนะความหายากนะครับศรัทธาเป็นพระบ้านเกิดบ้านของตัวเองอยากมีไว้ใช้สักองค์ ก็สามารถเช่าเก็บบูชาได้นะครับ ตามความชอบของท่านได้เลยนะครับนะเป็นการเปรียบเทียบราคานะครับนะหลาย ๆ ท่านนะครับที่เข้ามาดูนะครับ ผู้ชมทางบ้านนะครับ หรือคนที่ไม่ได้เล่นพระ หรือคนที่เข้ามาศึกษานะครับ ได้เห็นถึงราคาเมื่อก่อนกับปัจจุบันนะครับ แตกต่างกันอย่างไรนะครับนะใครมีนะครับนะพระเครื่องพระบูชาต้องการอยากปล่อยก็ส่งมาขายได้เลยนะครับนะก็เป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ อยากรับชมเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้ก่อนใครนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับ หรือจะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครที่มีพระเครื่องนะครับ ต้องการอยากจะปล่อยสามารถส่งมาตาม ID Line ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ทางร้านเรายินดีรับเช่าพระเครื่อง รับจำนำพระเครื่องของเก่าของสะสมทั่วไปนะครับสำหรับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทางร้านเรานะครับ อยู่ใกล้กับตลาดรังสิตนะครับ หรือค้นหาร้านดีสยามพระเครื่องจาก Google Map ได้เลย ร้านเราจะอยู่ก่อนถึงซอย 21 ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่ารับเช่าพระตัวใหญ่ๆเลย สามารถเข้ามานั่งรอข้างในได้ ใครปล่อยเช่าพระหรืออยากเช่าพระสามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ